ตอบเลิศ
แป๊บหนึ่งดูก่อน
มันไม่สูงอ่ะยาย
ว้าย
เอาเย็บปุ้ย
เอา
อีหยังอีกยาย
เอาคือ
ปุ้ยมึงจะทำแตกให้ได้เลยเหรอ
เอา
เดี๋ยวไม่ได้อ่ะพี่ปอเปิดดิ
เอา
เอามาจะเปิด
เอา
ไม่งั้นไม่ได้กินแน่ๆ
โอ้นั่งนั่งเอาขวดตะดก
เอามาเอามาเอามา เอามาเอามาหยิบมาอีกขวดหนึ่งโอ้ยภาษาจิต
ระวังมันซ่าเด้อ
ตีปทุมธานีรถเนาะ
ใช่ปทุมธานี
เริ่มยางเริ่มยาง ว้ายนี่ก็ได้สูเอาเอามื่อนี่เป็นอย่างคือเป็นแนวนี้เอา
เอา
อหย่างคือมาพากันขวมยัง ผู้ใดอยู่ใดก็คือ
อ๋อมันสูงอยู่อีดำมันสูงอยู่เบิ่งแบบนี้มันสูงอยู่
แจ้งตำรวจก่อน
ฟ้าทำไมปทุมธานีไม่มุงมา
มาซอชัยปุณเลยค่ะ
เป็น
มาทำอะไร
ลายเสือค่ะลาย
เออนี่ไงมัน
ไว้มาไล่เสือเนาะบันนี่
ลายเสือค่ะ
no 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 ลายเสือ no slot ค่ะ
หัวหลกเลยค่ะคุณพี่
no slot นะคะลายเสือนะ
แล้วก็ลายดอกค่ะ
โอ้ย
เกี่ยวเลยนะ
โอ้ยเยี่ยม
ยกเว้นเสื้อดำแล้วก็เออเสื้อดำให้สอง
ป้า
ว้าย
จับไปเลยค่ะ
แกะขี้ดังอีกที่ปอบอีกอบ อีกอบไม่ได้แกะขี้ดัง
ประมาณกี่นาทีคะคุณพี่
ไม่ใช่ฝ่ายซื่อๆนี่แหละนี่
ยากูยาน
อ๋ออ๋อสามสิบนาที
ยา กูยาน
มิสแกนละนอง
ตกรอบแล้วค่ะ
ละนองค่ะน้องนองมง
ละนอง
เอาเลยโยม
ละนองมงจ้ะ
จริงเหรอฉันชอบอี
เออ
อีหลี
ปทุม
ปทุมธานีเม่นมง
อีชุดทองนะแกชุดทองเลยยังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ละนองมงแล้ว
มงแล้วเหรอ
มงแล้ว
มงแล้ว